กรณีที่รัชพงษ์สร้อยสุวรรณ ผู้สมัครสสของพรรคประชาชนจังหวัดตากเขตสอง ถูกกองบัญชาการตำรวจสืบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบช สอท ควบคุมตัวโดยกล่าวหาว่าพัวพันเว็บไซต์การพนันออนไลน์ ซึ่งพรรคได้ทราบเรื่องจากทนายความของนายรัชพงษ์เมื่อวานนี้ ผมขอยืนยันว่าพรรคประชาชน เรามีนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนครับ ว่าเราไม่ยอมรับพฤติกรรมสีเทา ไม่ว่าจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน การค้ายาเสพติด การค้ามนุษย์ ทุนเทาหรือเรื่องสแกมเมอร์ รวมถึงเว็บพนันออนไลน์ หากบุคลากรของพรรค ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด ที่มีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ พวกเราจะไม่ปกป้อง ไม่ปกปิดการกระทำอย่างเด็ดขาด ผู้ถูกกล่าวหาจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อพิสูจน์ตนเองตามขั้นตอนตามกฎหมายทุกประการ ที่ผ่านมาคณะกรรมการวินัยหรือว่าคณะกรรมการบริหารของพรรค ได้ดำเนินการตรวจสอบสสหรือนักการเมืองของพรรคทุกคน ที่มีส่วนพัวพันหรือได้รับเรื่องร้องเรียนมา โดยไม่ละเว้นผู้ใด และหากพบการกระทำความผิด ก็จะมีบทลงโทษอย่างได้สัดส่วน นี่เป็นหลักการปฏิบัติที่เรายึดถือมาโดยตลอดดังที่ปรากฏมาก่อนหน้านี้ พรรคประชาชนจะยึดมั่นในหลักการที่พวกเราไม่ยอมทนต่อการทุจริตคอร์รัปชัน การก่ออาชญากรรม หรือการกระทำความผิดร้ายแรงอื่นๆอย่างเช่นในเรื่องของความมั่นคงครับ พรรคประชาชนหวังว่าการดำเนินการของรัฐบาล หรือเจ้าหน้าที่ ต่อกรณีอื่นๆในอนาคต จะเป็นการดำเนินการกวาดล้างนักการเมืองที่มีอิทธิพลหรือเครือข่ายอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดการค้ามนุษย์ทุนเทาหรือเครือข่ายสแกมเมอร์ หรืออย่างเว็บพนันออนไลน์ทั้งหมด อย่างจริงจังไม่ใช่เพียงแค่การดำเนินการเพื่อหวังผลทางการเมืองในช่วงระหว่างการเลือกตั้งอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับกรณีที่เกี่ยวข้องกับสสรัชพงศ์ผมขอ แถลงอย่างเป็นทางการเพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยวเปิดโอกาสให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามครับ